สวัสดีครับพวกผมคุยนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทางช่อง YouTube ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับอ๋อไม่ใช่ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ <coughs> แหมควบไปเลย <laughs> ช่อง YouTube เลยชั้นเรียนเลขพยากรณ์เลยนะครับช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ โอเควันนี้เป็นวันที่18นะครับวันแรกที่มีการประกาศนโยบายใหม่นะครับในการควบคุมไวรัสเนาะ เมื่อเช้าผมก็ออกไปทำธุระนะครับก็แต่งตัว ป้องกันเต็มที่ <laughs> นะครับ แต่ว่าประหลาดใจอยู่นิดนึงตรงที่ว่าพอออกไปแล้ว ก็กล่าวว่าโอเคเราก็ขับรถไปตามปกตินะครับคนก็ทำงานตามปกติ แต่ที่เด็ดสุดก็คือผมไปเจอด่านตำรวจครับ <laughs> ตำรวจ คือก็จับธรรมดาแหละครับก็ตั้งด่านจับความเร็วจับผิดจราจรแหละแต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่า จะตั้งทำไม <laughs> ในช่วงเขาปิดแบบไม่ให้คนใกล้ชิดกันใช่ไหมกลายเป็น <laughs> มันก็ดูตลกตลกกันเนาะโอเคนะฮะมาเข้าเรื่องกันนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับผมตั้งหัวข้อนะครับเลขกลุ่มนี้ว่าเจ้าแห่งการสื่อสารและเรียนรู้นะครับก็คือ144นะครับ14เนี่ย เอาพูด14ก่อนแล้วเดี๋ยว44มันจะยาวเนาะ14เนี่ยมันจะ เขาจะเด่นในเรื่องของการเรียนรู้เป็นหลักเลยทั้งเลข1เนี่ยความทะเยอทะยานความต้องการที่จะเป็นที่1หรือว่าการทำอะไรก่อนคนอื่นนะครับกับ4เนี่ย การแสวงหาความรู้นะครับช่องทางแห่งการสื่อสารต่างๆเนี่ยพอมารวมกันปุ๊บนะครับ ก็จะกลายเป็นเลขที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ผู้ที่เด่นเรื่องการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้นี่มาก่อนแล้วก็การนำเสนอข้อมูลการศึกษาค้นคว้าข้อมูลอะไรอันเนี้ยจะเด่นแต่คราวนี้ไอ้คำว่าเด่นการศึกษาค้นคว้าต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดที่การเรียนรู้เกี่ยวกับหนังสือหรือวิทยาการนะครับจะเป็นแนวทางของอาชีพตนเองก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขาย ถ้าคุณสมมติคุณขายผักขายอะไรคุณก็ต้องศึกษาเรื่องผักที่คุณปลูกถูกไหมเรื่องของตลาดที่คุณอาจจะลักษณะคุณจะเป็นแบบนั้นส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ เอาสมมุติเอาเป็นเรื่องอื่นนะที่ไม่เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์พวกการรู้นะเอาเป็น ขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยคุณก็จะเป็นคนที่แสวงหา ความรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่วิธีการใส่แฟชั่นมันเป็นแบบไหนรูปแบบยังไงอะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่เก่งเรื่องข้อมูลในสิ่งที่คุณจะขายอ่ะนึกออกไหมครับ ลักษณะจะเป็นแบบนั้นมันไม่ fix ว่าจะต้องเป็นเกี่ยวกับความรู้อย่างเดียวนะ คราวนี้มาเจอเรื่องคู่44คู่เนี้ย เอาจริงๆเอาพูดถึงความเข้าใจก่อนนะครับว่า44สำหรับผมก็คือเลขของ4ซ้ำ2ตัว4คือเจ้าแห่งการสื่อสารเจ้าแห่งการเรียนรู้วิทยาการอยู่แล้ว คิดค้นอะไรแนวทางอะไรเนี่ยคนเนี้ยเด่นแล้วเป็น2งานแล้วก็เด่นเรื่องการสื่อสารเพราะฉะนั้นพอมันคู่กันเนี่ยเหมือนมีพลัง2ชั้นนึกออกไหมครับ พอมีพลัง2ชั้นปุ๊บอะไรที่ต้องแสวงหาก็แสวงหา2ชั้นอะไรที่ต้อง สื่อสารก็สื่อสารเก่งแสดงว่าเป็นคนที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาขยับตัวทำนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาดังนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่ คล่องตัว นะครับข้อเด่นอยู่ตรงนั้นแล้วข้อด้อยคือบางทีสิ่งที่เขามีหรือสิ่งที่เขาทำเดี๋ยวสักครู่นะครับ เหมือนจะมี พอดี <laughs> อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเสียงอื่นที่เข้าแทรกมาบางช่วงเพราะว่าผมอยู่ที่บ้านแล้วบ้านผมเนี่ย คือผมไม่ค่อยอยู่ตอนกลางวันผมไม่รู้ว่ามีเสียงตอนไหนแต่พอเรามาอยู่ปุ๊บก็จะมีเสียงเพราะบ้านผมติดถนนในซอยแล้วห้องผมที่ผมใช้อัดคลิปเนี่ยมันอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับต้องขออภัยถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรแปลกปลอม แทรกเข้าไปเพราะผมไม่ได้ปิดหน้าต่างนะไม่ได้เปิดแอร์นะครับก็เลยเปิดหน้าต่างไว้ อ่ะโอเคมาต่อ พอเป็นคนที่เด่นเรื่องการสื่อสารเด่นเรื่องการเรียนรู้เด่นเรื่องของวิทยาการต่างๆเนี่ยพอมันเป็น2เท่าปุ๊บมันทำให้คุณเนี่ย เข้าถึงสิ่งเหล่านั้นได้เร็ว ถ้าเป็นเรื่องดีก็คือเข้าถึงความรู้ได้เร็วพูดจาศึกษาวิชาความรู้เกี่ยวกับภาษาอะไรได้เก่งอะไรพวกนี้แต่พอเป็นแนวที่เราไม่ได้ คือถ้าเป็นแนวที่เราไม่ชอบนักก็จะกลายเป็นคนหนึ่งพูดเร็ว นะครับคิดเร็วทำเร็วไม่ค่อยยั้งคิดอะไรพวกนี้พูดอะไรก็ไม่ค่อยคิดแล้วก็ มีความแยบยลในการไปหาทำสิ่งที่มันไม่ดีอย่างรวดเร็วอ่ะนึกออกไหมครับอันนี้คือเป็นด้านด้อย นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกทั้ง2คู่14และ44เนี่ย จะดีไม่ดีมันอยู่ที่เจ้าชะตา ว่าเจ้าชะตาเป็นคนดีหรือเปล่าแต่มันบอกไม่ได้ไงที่เลขคือถ้าเจ้าชะตาเป็นคนไม่ดีบอกได้ว่าไปทางไม่ดีแต่ถ้าเจ้าชะตาเป็นคนดี มันบอกได้ว่าไปแนวทางดีแน่นอนนะครับ คราวนี้ทั้งสองกลุ่มมารวมกันกลายเป็นทั้งคุณมีความมุ่งมั่นด้วยสื่อสารเก่งด้วยแล้วคุณมีพลังแห่งการเรียนรู้สูงด้วยเพราะฉะนั้น แน่นอนถ้าเกิดว่าพูดถึงผู้นำในการสื่อสารคุณต้องเก่งมากๆแน่นอน connection คุณต้องไปเร็วมากแน่นอนคุณต้องมีโครงข่ายในหัวคุณเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นคุณตรงนี้จึงเด่นเรื่องของการเจรจาการพูดจาการแสวงหาความรู้เป็นอย่างที่สุดนะครับแล้วก็ คุณจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าคุณไม่รู้อะไรคุณจะไปทำให้รู้ เพราะฉะนั้นคุณจะเรียนรู้ทุกอย่างที่คุณอยาก จะรู้คุณจะทำได้ทั้งหมดนะครับ จะเด่นในเรื่องนี้นะครับนี่คือ ส่วนใหญ่แล้วความเด่นมันจะเป็นลักษณะของแนวคิดของคนคิดเร็วคิดเร็วคิดฉับไว คิดแล้ว สามารถลงมือปฏิบัติในแนวที่ทางที่แบบว่าจะไปแสวงหาสิ่งที่แนวความคิดนั้นได้ดีนะครับนี่คือข้อดีคือแนวคิดคุณเฉลียวฉลาดมากแต่ข้อด้อยคุณอาจจะติดประมาทนิดๆตรงที่ว่าคุณมัก คิดไปเลยคิดไม่ได้ถามใครไม่ได้อะไรใครคือบางทีเขายังไม่ได้บอกคุณคุณก็คิดไปก่อนแล้วบางทีมันก็อาจจะมองเป็นแนวว่าเอ้ยฟุ้งซ่านฟุ้งเฟ้อกินแบบ อะไรอ่ะเป็นแบบไม่สนใจใครมากเกินไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะครับแนวความคิดจะเป็นแบบนี้บุคลิก ภายนอกเป็นคนคล่องตัวเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีมิตรสัมพันธ์ที่ดีเพราะเป็นคนที่ชอบเข้าหาผู้คน นะครับเป็นคนที่ชอบเจรจาชอบสื่อสารชอบ present น่ะ <laughs> present ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นบุคลิกนี่เป็นคนที่แบบดูเหมือนจะร่าเริงแล้วก็ดูเข้าคนอื่นได้ง่ายนะครับส่วนวิธีการทำงานเนี่ยจะเป็นคนเร็วคล่องฉับไวนะครับหยิบจับนู่นนี่นั่นทำอะไรก็ดูคล่องไปหมด แล้วก็ มันนอกจากจะดูคล่องแล้วยังดูแบบมีแนวทางที่ชัดเจนนะครับแต่ อาจจะไม่ได้ละเอียด <coughs> ขออภัย อาจจะไม่ได้ละเอียดแบบเป็นขั้นเป็นตอนมากแต่คือคล่องและเร็วเป็นหลักนะครับคล่องและเร็วเป็นหลัก เมื่อกี้ผม เดี๋ยวให้พูดมันจบก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูจุดที่น่าสนใจแล้วกัน เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการเงินนะครับเนื่องจากว่าคุณมีคนที่มี connection ดีถ้างานคุณเกี่ยวกับข้องการสื่อสารการ connection กับผู้คนหรือการนำเสนอผลงานหรือการจะ ทำอะไรก็ได้ให้มันไปแสวง การแสวงหาความรู้หรือการแสวงหาสิ่งที่คุณจะนำเสนอใครก็ตามถ้าคุณทำได้ดีนะ งานเงินคุณก็ตามมานะครับเงินคุณก็ตามมาแน่นอนเพราะคุณทำได้ดีและเร็วด้วยนะครับ ส่วนความรักเนี่ย น่าจะมีปัญหาตรง 1-4 ที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาใครคือเป็นคนคล่องเกินนะแต่ว่าถามว่ามัน คนที่ชอบคนเข้าคล่องมีไหมมันก็มีนะ <laughs> คนที่ชอบคนขยันก็ได้นะแต่คือมันอาจจะคือเขาไม่ได้แบบ คล่องแบบว่า ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมอะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่อาจจะไม่สนใจคนอื่นบ้างในสิ่งที่เขามองที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขาเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้ว แต่มันอาจจะไม่ถึงกับแบบว่าแม่พระขนาดนั้นไงแต่คือก็สนใจบ้างว่าใครที่สนใจเขาก็ยินดีที่จะ connection ด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักเขาก็น่าจะคุยบ้างแต่คือเขาไม่ใช่เป็นคนที่แบบจะชอบโรแมนติกอะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นคนรุนแรงนะครับไม่เป็นคนแบบทิ้งอะไรสันโดษเลยขนาดที่ คนที่เขาว่ากันว่ามันดูเสียมากอะไรเงี้ยไม่เอาใครเลยอะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพราะคนที่ใช้ก็มีเยอะแยะแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นจริงๆก็มีนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะไป fix ได้ขนาดนั้นแต่แถมว่ามันไม่ได้เด่นเรื่องของความรักจริงๆในคู่เนี้ยแล้ว44เองก็เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา ก็ คือถ้าคุณอยู่กับคนกลุ่มเนี้ยแล้วเขาแบบ พูดอยู่ตลอดจ้อตลอดคุยสนุกสนานตลอดเนี่ยถ้าคุณเป็นคนขี้เหงาอ่ะเขาทำให้คุณไม่เหงาได้มันก็เป็นเสน่ห์ในส่วนหนึ่งถูกไหมครับแต่ถ้าคุณไม่ชอบคนพูดมากจู้จี้จุกจิกอะไรพวกเนี้ยที่แบบคิดอะไรก็พูดคิดอะไรก็พูดสนุกสนานตลอดเวลาร่าเริงตลอดเวลามันก็ไม่ใช่แนวที่คุณชอบไง มันก็อาจจะไม่มีเสน่ห์ตรงนี้มันทำให้ความรักมันอาจจะไม่ได้เด่นในมุมนั้นนะครับแต่อีกมุมนี้ผมบอกมันก็เด่นไง มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูว่าใช่หรือไม่ใช่เนาะ สิ่งที่เราเป็นนะครับ คราวนี้ มีอีกเมื่อวานมีกรณีหนึ่งที่ผมคุยกับรุ่นพี่ที่มหาลัยที่เขามาปรึกษาเรื่องตัวเลขเนี่ยก็คุยกันสนุกสนานแล้วเขาก็มีประเด็นของเลข4นี่แหละ ว่าเขาอยากเข้าใจว่าทำไม44เนี่ย เลข4หรือ44หรือ444หลายตัวเนี่ย มันไปพ้องกับคำว่าสีแล้วมันแปลว่าตาย อันนี้มันเป็นความเชื่อของชาวจีนนะครับ ในบางคนหรือว่าในกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาเชื่อแบบนั้นนะครับเพราะมันพ้องแบบนั้นแล้วมันก็ทำนายไปแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันเป็นเลขนี้จริงหรือไม่ผมเขียนอธิบายไว้ในเพจแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเลขคู่นี้ซึ่ง บางทีอ่ะในประเทศเดียวกันนะประเทศจีนผมที่ผมเก็บข้อมูลมานะ คำว่าสีไม่ได้ออกว่าเสียงว่าสีเสมอไป ในประเทศจีนนะเพราะก็มีชนเผ่าที่เรียกเลขอื่นไง อย่างในฝรั่ง ถ้าคุณบอกว่ามันคือซีความตายความตายคือมีทุกที่ถูกไหมครับถ้าเราไปมองในฝรั่งฝรั่งก็ยังพูดว่า four four คืออะไร four คือสี่ไง มันไม่ใช่สีไง มันเป็น four <laughs> นึกออกไหม <laughs> ประเทศไทยก็สี่ไง สี่ก็คือสี่ คือไม่ได้หมายถึงความตายไงสี่ก็คือ1 2 3 4นึกออกใช่ไหมครับมันเป็นความเชื่อ ของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่อาจจะเป็นความเชื่อ ในวงกว้างในเพราะว่าประเทศจีนมันใหญ่เนาะ อันนี้มันก็มองในอีกมุมนั้นคือแล้วแต่ใครมองอะ แต่ถ้าเราส่วนตัวผมไม่ได้มองในมุมนั้นผมมองในของความหมายที่มันสามารถมาตีความและอธิบายได้อย่าง แบบ ออกเป็นแนววิเคราะห์ได้เชิงวิทยาศาสตร์ผมชอบแบบนั้นผมไม่ชอบแบบ ตีกันแบบมั่วๆไปเลยอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้บอกว่าเขาตีมั่วนะแต่ผมว่า คือมันเอามารวมยำกันมั่ว หมายความแบบนั้นอะ นึกออกไหมครับบางที่เขามองกันได้แต่บางที่มันก็ไม่ได้มองแบบนั้นไงเพราะนั้นไม่ต้องกังวลผมก็บอกพี่ไม่ต้องกังวลหรอก มันไม่ได้เป็นแบบนั้นถ้าพี่ใช้แล้วมันก็ต้อง ผมก็เลยถามเขาว่าเขาใช้แล้วเขาเจอสิ่งแบบนั้นจริงๆไหมเขาบอกก็ไม่ได้เจอแต่คือมันกังวลเพราะมีคนเขาพูด แค่นั้นแหละผมก็เลยบอกว่านี่ไม่ต้องกังวลหรอก ผมก็เลยแนะนำว่าก็คิดพูดทำดีครับ เลขอะไรมันก็ดีหมด นะครับแล้ว เขาก็พูดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ ถ้าเป็น08เลข8หรือว่าเลข0อะไรพวกนี้เขาบอกว่าเขาจะต้องเป็นมะเร็งใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก ผมก็เลยบอกว่าทุกเลขมันมีทุกโรคนะ ทุกเลขมีทุกโรคไม่ต้องกังวลครับพี่ได้ป่วยแน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าโรคไหน เพราะฉะนั้นคือถ้าอันนี้ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าจะมาโจมตีกันด้วยว่าไม่ชอบเลขไหนแล้วเอาเรื่องโรคมาพูดไม่มีเลขไหนไม่มีโรคไงเขาก็รู้นี่พื้นฐานน่ะทุกคนนั่นแหละที่ผมพูดถึงเรื่องตัวเลขแล้วมานำเสนอกันทุกคนรู้ทุกคนได้ศึกษามาอยู่แล้วแล้วคนรู้ว่า ทุกเลขมันมีทุกโรค0 ถึง 9มันมีทุกโรคซึ่งมันสะท้อนอยู่ในตัวพื้นฐานสามัญของเลขอยู่แล้วในตำราที่คุณอ่านกันน่ะมันมีแต่คุณไม่เอามาพูดแต่คุณมาพูดตอนที่คุณไม่ชอบเลขไหนแล้วคุณมาพูดแบบเนี้ย ผมว่ามันไม่โอเคมันไม่ make sense อ่ะ ก็คือ มันไม่มีผมบอกเลยไม่มีใครใช้เลขไหนแล้วไม่ตาย ตายหมดครับ ถ้ามีเลขไหนใช้ได้เป็นอมตะต้องรีบมาบอกผมเลยผมจะรีบไปหามาใช้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันมีแต่ว่าพอมันมีเรารู้ก็หมายถึงว่ามันมีแนวทางอะไรเรารู้เราก็ปฏิบัติตนเองครับ ว่าให้ปลอดภัยต่อเลขนั้นแล้วก็เมื่อเช้าก็มีนะครับเมื่อเช้ามีคนถามผมว่า กลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มเลขนี้ได้เรื่องของสุขภาพ คือเลขอ่ะมันอย่างที่ผมบอกมีทุกโรคใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังตามนั้นแต่ถ้าบางกลุ่มเลขที่เขามาคู่กันหรือว่าเลขเดียวที่เขามีอยู่แล้วความหมายเขามันจะสะท้อนในแนวทางของ การมี การดูแลตนเอง อย่างเช่นความละเอียดรอบคอบถูกไหมครับอย่างเช่น59ในความละเอียดรอบคอบ15อย่างเงี้ย16อย่างเงี้ยความละเอียดรอบคอบอย่างเงี้ยหรือ69อย่างเงี้ยความที่แบบว่าชอบของสวยๆงามๆอย่างเงี้ยทำชีวิตตัวเองให้มันดูมีชีวิตชีวาเสมออย่างเงี้ยมันก็ตีความไปได้ว่าอ๋อคุณคนชอบดูแลตนเอง ดูแลตนเองดูแลอะไรที่มันขาดตกบกพร่องทำให้ชีวิตไม่สบายคุณก็ไปหามา แต่ว่าเขาก็ มันก็ตีความมันซ้อนซ้อนซ้อนไปเรื่อยๆว่า การดูแลตนเองเป็น5กับ9เป็นผู้ที่ฝึกจิตแล้วมีความนิ่ง คนที่ฝึกจิตมันก็ได้ผลเรื่องของสมาธิมีสมาธิมันก็เกิดปัญญามีปัญญามันก็เกิดว่าทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวมันดูเหมือน มีความดีคอยคุ้มครองก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานึกถึงกันนะนึกออกใช่ไหมครับมันก็ตีเป็นชั้นๆไป นะครับซึ่งถ้ามาเล่าสั้นๆในไม่กี่นาที10นาทีนี่ก็ <laughs> มันน่าจะไม่ค่อยลงลึกเท่าไหร่เนาะ โอเคก็อธิบายพอให้เข้าใจก่อนว่าแนวทางของเลขเนี่ยอย่างอันนี้ที่มันไหลมาเพราะว่ามันมีสีที่เขาถามเมื่อวานผมเลยอธิบายให้ฟัง นะครับ แนวทางก็มีหลากหลายครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลไม่ว่าคุณจะใช้เลขอะไรหรือมีเลขกลุ่มนี้หรือไม่หรือจะมีหรือไม่มีไม่ต้องกังวลครับ คุณกังวลว่าแนวทางคุณแค่มองว่าอ๋อแนวทางเลขเป็นแบบนี้นะแล้วสิ่งที่คุณมองว่าฉันมีเลขนี้ฉันจะต้องทำตัวยังไงหมายถึงว่าตัวเองจะกำหนดเส้นทางยังไง เส้นทางง่ายสุดคือคิดพูดทำดีครับแล้วสิ่งดีๆจากเลขที่มันจะสะท้อนมาจากตัวคุณเองอ่ะมันจะออกมาแต่สิ่งดีอ่ะนึกออกไหมด้านดีของเลขก็ออกมาอย่างนั้น แต่ก็กลับกันนะถ้าคุณคิดชั่วคิดไม่ดีคิดฟุ้งซ่านคิดแต่ว่าพึ่งสิ่งอื่นพึ่งแต่สิ่งที่มันมองไม่เห็นบ้าอะไรพวกเนี้ย ใช้เลขพกไว้อะไรเงี้ยเหมือนอยากมีแฟนอธิบายประจำอยากมีแฟนมีเลขเสน่ห์พกใส่กระเป๋าไว้ไม่โทรหาใครนอนอยู่บ้านรอมาทำงานจบ <laughs> เลขทำไม่ได้หรอกมันอยู่ที่ตัวคุณต้องปฏิบัติคุณรู้แนวทางแบบนี้คุณก็ไปปฏิบัติในสิ่งนั้น พอปฏิบัติปุ๊บคุณก็จะคือเชื่อในตัวเองก่อนก็ไปทำซะแล้วแนวทางมันจะออกมาแนวนั้นแนวที่เลขมันเป็นนะคุณจะเข้าใจเองว่าอ๋อเราต้องใช้ชีวิตปกตินั่นแหละ นะครับไม่ใช่ไปหวังพึ่งมันอะไรเงี้ย นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับก็น่าจะครบถ้วนเนาะขอบคุณท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ที่เป็นไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้มีผู้สมัครแล้วในคลาส4 เมษายนเนี่ย15 ท่าน จอง14 ท่านนะครับจอง14 ท่านนะครับ เหลือว่างอยู่1ท่านนะครับ ก็ วันที่ผมจะสอนเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับช่วงที่เขา รณรงค์นะครับหรือว่าออกนโยบายมามันจะเลยไป แต่ผมมาจองทางโรงแรมไว้คือไม่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตีระดับจองเป็นยังไงนะ คือมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรแต่ผมมองว่าไม่น่าจะเปลี่ยนหรอกที่ผมไปก็ไม่มีคนไหน ไม่มีคนไหน <laughs> ไม่ค่อยมีคนไปอ่ะมันเป็นที่ที่แบบส่วนใหญ่แล้วเขาจัดเรื่องวิชาการกันเขาไม่ได้ไปจัดแบบมันไม่ได้จัดเลี้ยงตรงๆอ่ะนึกออกไหมครับมันคือมันจัดแบบพวกวิชาการเน้นเป็นวิชาการนะที่หอประชุมมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ตรงนั้นคือไม่ได้คนไม่ได้เยอะ หรือคนกันไม่ได้มากนะครับ ก็น่าจะมีที่เพราะว่าห้องมันก็มีเยอะนะครับห้องระดับผมก็จองห้องแค่20ท่านนะไม่เยอะนะครับ ในชั้นเรียนถามว่าจัดบ่อยไหม ผมจัดคือถ้าเป็นคลาสอย่างเงี้ยผม อาจจะจัด2 ปีครั้งหรือปีละครั้งพอนะ <laughs> เพราะมันเป็น คือแต่ละครั้งผมก็ต้องเขียนหนังสือขึ้นมาใหม่เพราะว่าผมอยากให้คลาสที่ไปเจอกันทุกครั้งเนี่ยมันต้องพิเศษจริงๆคือคลาสที่ผมเตรียมไว้มาครึ่งปีเพราะว่ามีนักเรียนมาขอมาเยอะผมก็เลยเตรียมจะจัดมันไว้อย่างเงี้ย แล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ผมก็ ต้องทำไม่ได้ถ้าไม่ได้ผมก็เต็มที่กับกลุ่มนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะก็คือ ถ้ามันมีเหตุการณ์เขาปิดประเทศหรือไปไหนไม่ได้จริงๆนะผมก็จะ สอนออนไลน์ให้ก่อน คือสอนเนื้อหาเนี่ยออนไลน์ก่อนแล้วก็ วันไหนที่เขาปล่อย <laughs> ที่เขาปล่อยให้เป็นปกติ ก็จะเลื่อนไปวันนั้นแต่ตอนนี้ยังไม่เลื่อนนะเพราะว่าวันที่ 4 เมษายนไม่ได้อยู่ในช่วงที่เขารณรงค์กัน นะครับ ก็อาจจะมีอาจจะไปนะครับไม่ได้อาจจะละ 90% ก็ไปนั่นแหละนะครับยกเว้นมีกรณีฉุกเฉินนั่นแหละถึงจะไม่ไปเนาะ ถ้าถามว่าจัดบ่อยไหมจัดปีหรือ2 ปีครั้งเพราะผมจำได้ว่ารุ่นแรกรุ่นนู้นนะก็2 ปีที่แล้วนะครับ เพราะผมไม่อยากไปบ่อยๆเพราะคุณแม่ท่านอายุเยอะแล้วไง ก็ไม่มีคนดูแลแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เป็นสถานการณ์โรคโควิดเงี้ยท่านก็ผมไม่ได้ให้ท่านไปด้วยผมก็จ้างคนมาดูแล นะครับ นั่นแหละ ก็เราก็เป็นแม่แล้วเนาะเราก็ไม่ได้ ถึงจะจ้างคนเราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นคนรู้จักนะครับก็จ้างมาดูแลผมก็ไปประมาณไป วันที่3นะวันที่4ก็สอนวันที่5ก็กลับ ก็คือใช้เวลาน้อยที่สุดอ่ะคือ วันสอนก็เต็มที่แต่ก็ไปแล้วก็กลับนะครับก็ต้องดูแล คุณแม่นะครับ คุณแม่ก็ อายุเยอะแล้วแต่แกเป็นขาซิ่งนิดนึง <laughs> สนุกสนานเป็นคนแก่ที่ไม่แก่ประมาณนี้นะครับ ก็ตามนั้นครับถ้าใครสนใจก็สมัครได้นะครับเหลือที่สุดท้ายแล้ว <laughs> ที่สุดท้ายแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับก็น่าจะได้รับความรู้จากกลุ่มนี้พอสมควรมีอะไรก็สอบถามด้านล่างของคลิปนะครับแล้วก็หรือถ้าเป็นในชั้นเรียนก็ด้านล่างก็จะมีคอมเมนต์ให้นะครับก็ถามมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ